สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดี ดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านครับ วันนี้ข่าวอสมประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน นำข่าวมาบอกอสมดูรายละเอียดต่อไปนี้ครับ วันนี้ครับแจ้งข่าวพี่น้องอสมครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับมีการหักฌกสอสม สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์เพื่อช่วยสมาชิกเสียชีวิต หนึ่งพันยี่สิบเก้า รายครับ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับหักฌกสอสมไม่ได้ ทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ หักไม่ได้ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน จากสมาชิกทั้งหมด ที่มี ชีวิตอยู่ขณะนี้นะครับสมาชิกทั้งหมด หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน ก็ปรากฏว่าหักได้ หนึ่งล้านสามแสน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก คนนะครับหักไม่ได้ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ผลจากการหักไม่ได้นะครับก็ทำให้ สมาคมโอนเงินให้ทายาทสมาชิกเสียชีวิตโอนไปแล้วครับเมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด โอนได้ ทายาทได้รับนะครับ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ อันนี้คิดเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่จะได้รับทั้งหมด ยังหักไม่ได้อีก สองเปอร์เซ็นต์ ยังได้ไม่ครบอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสาม บาท สิบเอ็ด สตางค์นะครับ คือ ถ้าหากหักได้ครบทุกรายเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกเจ็ด ก็คือถ้าสมมติว่าหักได้ทั้ง หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนเนี่ยหักได้ครบทุกคนเลยนะครับถ้าสมมติเป็นอย่างนั้น สมาคมเขาก็จะโอนยอดทั้งหมดให้เลยก็คือ ห้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาท แปด สตางค์ แต่ว่า เมื่อ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ก็โอนได้ไม่ครบตามนี้ครับโอนได้ ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์โอนไปก่อนครับ ที่เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อย หกสิบสาม บาท สิบเอ็ด สตางค์สมาคมก็จะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้ในรอบต่อๆไป เดือนต่อๆไปนะครับ ถ้าหาก หักได้เพิ่มเติมอีก ก็จะโอนให้ทายาทอีกภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ ก็ได้ไปก่อน ห้าแสนหนึ่งหมื่น ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก หักไม่ได้เมื่อ สิบห้า พฤศจิกายน สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ ก็นำข่าวนี้มาแจ้งกับพี่น้องอสม คู่สมรสอสมและสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยทุกคนได้รับรู้รับทราบครับประเด็นนี้นะครับ ถามว่าประเด็นนี้เดือดร้อนอะไรหรือเปล่าหักไม่ได้ สามหมื่น กว่าคนนี้ สมาคมจะล้มหรือเปล่าสมาคมจะมั่นคงหรือเปล่ามีพี่น้องอสมถามมาบ่อยๆในประเด็นนี้คำตอบครับสมาคมไม่มีการล้มสมาคมสมาคมมีความมั่นคงอย่างแน่นอนก็เพียงแต่ว่าถ้ามีการหักไม่ได้นะครับมันจะทำให้เกิดปัญหาสองอย่างคือหนึ่ง ทายาทสมาชิกที่เสียชีวิตนั้นจะยังได้รับเงินไม่ครบเกิดความเสียหายตรงนี้นะครับความเสียหายตรงที่สองคนที่หักไม่ได้ถ้าหากว่าเดือนต่อๆไปก็หักไม่ได้อีก และถ้าหากว่าเข้าเกณฑ์หักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนแล้วเขามีหนังสือทวงไปสองครั้งยังหักไม่ได้อีกสมาชิกที่หักไม่ได้ก็จะพ้นสภาพมันจะเสียหายแบบนี้นะครับส่วนความมั่นคงของสมาคมมั่นคงแน่นอนตราบใดที่สมาชิกส่วนใหญ่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังหักได้ก็ยังมั่นคงอย่างแน่นอนครับทั้งหมดคือเรื่องราวข่าวสารอสมประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นำมาเล่าสู่กันฟังครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ